สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 กับการดูดวง สิบ เรือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ หลังจากนี้คลิปต้นคลิปหมอพูดผิดเป็นวันพฤหัสยังไงต้องขออภัยด้วยค่ะ วันศุกร์นะจ๊ะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ มาดูชาววันพฤหัสบ้างนะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรก ขึ้น The Hierophant ไพ่พระ เจ้าชะตาอาจจะอยู่ในช่วงของการไปเรียนเสริมเรื่องความรู้นะคะ ไม่เช่นนั้นเจ้าชะตาอาจจะได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้เรื่องธรรมะทำบุญถี่ขึ้นบ่อยขึ้น เข้าพบผู้คงแก่เรียน เพิ่มเติมวิชาความรู้ให้ตนเอง ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาชีพครูแพทย์อะไรเหล่านี้เขาเรียกว่าช่วงนี้งานวิชาการค่อนข้างเข้มข้นค่ะ มาดูเรื่องรายได้บ้าง หลักทรัพย์การเงิน ขึ้น The Death อ่ะ เข้ามาเรื่องที่เรายังค้างคาใจ เมื่องวดที่แล้ว เอ่อ เมื่อต้นเดือนวันที่หนึ่งหมอทำเรื่องโชคลาภไม่ทันออกช้า ก็คงอยากได้อยากรู้แหละว่ากลางเดือนจะเป็นอย่างไร ถ้าขึ้น The Death เนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะ แต่เดี๋ยวจะเปิดเพิ่ม <laughs> เผื่อจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ ดูสิเปิดเพิ่มก็ยังไม่เข้าข้างดูสิเนี่ย ดูดูนะดู โอเค เข้าใจแหละ ถ้าถ้าไพ่ห้าถ้วยมา แล้วมีสี่ถ้วยด้วย แล้วมี The Fool ด้วย ก็อยากจะเสี่ยง อยากจะลองดูน่ะ แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงเรื่องเงินฟลุกฟลุก เงินอะไรที่ไม่ได้มาตามครรลองของงานเนี่ย ไม่แนะนำนะคะ สรุปอะงวดกลางเดือนอย่ามาเสี่ยงเรื่องหวยเรื่องเบอร์เลย เอาไปทำงานทำมาหากินดีกว่า ส่วนตำแหน่งรายได้สภาพคล่องทางด้านการเงิน เมื่อเป็น The Death อย่างเนี้ย คงต้องถึงเวลาต้องดึงเงินเก่าขึ้นมาใช้บ้างแล้วล่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อย ต้องจัดแจงเรื่องสภาพคล่องสักนิดนึง ดูเรื่องบัญชีค่าใช้จ่าย ไปเจอของสวยงามมากเกินไป ช้อปปิ้งมากเกินไปหรือไม่ อีกตัวหนึ่งถ้าจะให้คุณที่สุดเลยในด้านการเงิน ถ้าท่านใดที่ทำอาชีพเหล่านี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณรับทรัพย์โกยทรัพย์ ทำเรื่องมูลนิธิ ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บความตายสัปเหร่อ แพทย์พยาบาลหมอ ขายยา ขายสารเคมี อะไรเหล่านี้ เพราะ The Death ก็ให้คุณกับสิ่งเหล่านี้ ขายของเก่า ถ้าคนทำอาชีพนี้สภาพคล่องทางด้านการเงินเขาค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าคุณเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่กล่าว ทำบัญชีค่าใช้จ่ายไว้ให้ดีๆบางท่านบางรายอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ หมดเงินไปกับการทำประกันชีวิตหมดเปลืองเงินไปกับค่ารักษาหยูกยา มีความต้องรับผิดชอบเรื่อง อาการป่วยไข้ไม่สบายอะไรของใครต้องดึงเงินตัวนี้ออกมาใช้นะคะ มาดูตำแหน่งสหัชชะ คนที่ทำงานดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์การปล่อยคอนเทนต์และตำแหน่งนี้แทนญาติพี่น้องขึ้นคิงดาบด้วย ช่วงนี้หากญาติพี่น้องผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวอาจจะมีความตึงเครียดไม่สบายอกไม่สบายใจมีอาการกระฟัดกระเฟียดให้เราได้รู้ได้เห็นบ้างก็เรียกว่าช่วงนี้ไปเจอใครก็เจอแต่คนเครียดเจอแต่คนที่จริงจัง เจอแต่คนที่ค่อนข้างหงุดหงิดนิดนึง ก็ ด้วยเจ้าชะตาเป็นไพ่ The Hierophant นะคะคุณรับมือได้อยู่แล้วล่ะ Hierophant เนี่ย โกรธใครก็ยากช่วงนี้จิตใจเต็มไปด้วยเหตุผลมีเมตตาเข้าอกเข้าใจผู้คน รู้ซึ้งถึงว่าใครเขาเจออะไรมาต้องพูดต้องคุยอะไรแบบไหนอย่างไรแต่ถ้าคุณรู้สึกไม่สนุกกับการที่ต้องไปดีลกับคนขี้หงุดหงิดก็นี่แหละเดือนนี้คุณจะเจออะไรประมาณนี้ส่วนคนที่ต้องดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ จะไปเจองานละเอียดค่ะ คนที่คุณไปดีลด้วยค่อนข้างจุกจิกจู้จี้ แต่จริงจังนะจริงจังชัดเจนมีความตรงไปตรงมาดีลกับคนพวกนี้ต้องชัดเจนค่ะ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีได้ก็ไม่ได้ยังไงเวลานี้เท่านี้ ระบุชั่วโมงเวลานาทีได้ยิ่งดี จุกจิกค่ะนู่นก็จะเอานี่ก็จะเอาแต่ข้อดีก็คือคนพวกนี้ถ้าถูกใจซื้อซ้ำถูกใจกลับมาหาอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาไม่ใช่จะถูกใจอะไรง่ายๆ แล้วมีควีนดาบมีควีนเหรียญอีกนั่นแสดงว่ามันคุยยากจริงแต่เงิน ก็แน่น เป็นกำลังใจสำหรับคนต้องดีลงานนะคนที่ปล่อยคอนเทนต์ล่ะจะแตกต่าง ดันไปเหมือนกับคนวันพฤหัสซะอีก คือ เขาจะจุกจิกหยุมหยิมจู้จี้นะใครปล่อยคอนเทนต์ในช่วงนี้เนี่ย ต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ถ้าคุณจะปล่อยคอนเทนต์อะไรก็ตามขอให้เมื่อหมายกำหนดการไว้แล้วเหมือนเช่นว่า นัดว่านัด เอฟ ซี จะไลฟ์สดช่วงเวลานี้ ยี่สิบนาฬิกาคุณก็ต้องรักษาเวลาและทำให้ได้ ในเดือนนี้นะคะเพราะว่า เหมือนเขามีความหวังสูงอะค่ะ เขาจริงจัง ถ้าคุณจะนัดแนะหรือทำปล่อยคอนเทนต์หรือค้าขายออนไลน์ก็ตามคุณต้องชัดเจนต้องละเอียดพอต้องมีความละเอียดให้เขา คลายความสงสัยเขาได้เขาจะถามคุณเยอะเขาจะนู่นนี่นั่นเยอะ เตรียมรับมือไว้เลยเพราะถ้าคุณตอบได้เม็ดเงินจะวิ่งมาหาคุณนะคะ แต่คุณจะเหนื่อยเยอะเลยแหละมาดูคนทำงานประจำงานรูทีน มีควีนเหรียญมี หนึ่งเหรียญมีสี่ไม้เท้า คนที่ทำงานประจำค่อนข้างงานนี้ จะสบายกว่าคนที่ทำงานเรื่องออนไลน์นิดนึง แต่เงินไม่แตกต่างนะคนออนไลน์ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งแบบไม่สบายใจเพราะงานรูทีนหรืองานออนไลน์ของคุณ เมื่อตำแหน่งงานมันขึ้นแบบนี้ งานมันมาพร้อมกับเงินมันมาพร้อมกับภาระหน้าที่ใหม่ๆที่เหมือนคุณเปิดโลกกระประทัดกระทัดใหม่ เอ่อเปิดมุมมองใหม่ได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมจากเดิม ต้องลุยต้องเหนื่อยมีอะไรให้ทำใหม่ๆอาจจะมีโปรเจกต์บางตัวมีหน้าที่บางอย่างงานเอกสารนายเจ้านายช่วงนี้ ค่อนข้างเป็นมิตร น่ารักกับคุณ สิ่งที่ต้องระวังน่าปวดเสียนเวียนเกล้าถ้าท่านใดมีลูกจ้างลูกน้องลูกทีมมีบริวาร เหมือนเขาหมดแรงหมดพลังนะคะหมดพลังจะสู้ บางคนอาจจะผละงานทิ้งงานหายหน้าหายตาไปดื้อๆเพราะไพ่แปดถ้วยมันแทนคนหมดใจคนหมดไฟก็ให้พลังเขาหน่อยนึง ทำให้เขาเห็นว่าเขาก็มีคุณค่ากับองค์กรไม่ใช่แค่มดงานที่ก็ใช้ไปวันๆ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่อันนี้ก็มันก็ต้องเพราะแปดถ้วยมันแทนว่าที่ตรงนี้ก็ดีอยู่นะ แต่อยู่แล้วมันไม่มีความสุข เขาก็ไม่อยากอยู่มัน หน้าไพ่มันแจ้งอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าใครเป็นเจ้านายแล้วมีบริวาร เนี่ยคือปัญหาอยู่ในใจเขาเขาไม่มีความสุขบางอย่างอาจจะเกิดจากปัญหาส่วนตัวหรืออาจจะเกิดจากปัญหางาน แต่มันส่งผลว่าเขาจะปฏิบัติงานให้คุณได้ไม่เต็มที่แล้วสร้างความผิดพลาด ตำแหน่ง สุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านแข็งแรงดีมาห่วงก็คือบริวารนี่แหละค่ะเบาๆลูกหลานเราอาจจะมีเรื่องอกหักรักคุดไม่สบายใจพักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแอ ก็เข้าไป support เข้าไปดูแลส่วนนี้นะคะอุบัติเหตุจากยานพาหนะรถชนรถเสยไม่เห็นเห็นแต่ว่ารถอาจจะ การเดินทางอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างคุณก็เตรียมความพร้อมเรื่องแผนที่เรื่องอะไรของคุณให้มันดีก็แล้วกันจะได้ไม่หลงจะได้ไปตรงเวลา มาดูเรื่องความรักค่ะท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน หากมีปัญหาใดๆที่เคย กระทบกระทั่งวิวาทกันว่าเห็นว่ามีแปดถ้วยนะแล้วมี ราชินีพระจันทร์คือคนใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคแล้วตัวเจ้าชะตาเป็นไพ่พระอีกต่างหาก ถ้าท่านใดเคยมีปัญหาในอดีตที่ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน อาจจะช่วงนี้เขาเรียกว่าถอยความสัมพันธ์ อาจจะห่างๆกันไม่เข้าใจงอนตะบึงตะบอน ใจมันสองจิตสองใจทั้งรักทั้งหวงทั้งอยากเลิกทั้งไม่ ไม่อยากไปไหน มันตีกันไปหมดนะคะเพราะไพ่แปดถ้วยเนี่ยอยากไปแล้วไม่อยากอยู่ รำคาญ แล้วไพ่ The Hierophant เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องความรักมักจะทำให้คนทั้งคู่ห่างกัน ถ้าไม่ห่างด้วยหน้าที่การงานก็จะห่างด้วยอารมณ์ความรู้สึก ถามว่าถึงขั้นมันจะเลิกกันไหมมันก็แค่เหนื่อยๆหน่ายๆความรักมันไม่มีสีสันนะคะไปเพิ่มเติมความรักสักนิดนึงความหวานใส่ใจกันมากขึ้น ถ้าใครที่เป็นรักแดนไกล มันจะเกิดความหวาดระแวงความคิดมากคิดเยอะ เพราะว่าการสื่อสารที่ขาดหายไม่สม่ำเสมออาจจะทำให้ มีเรื่อง ให้ไม่เข้าใจกันเดี๋ยวหมอเปิดเพิ่มนะ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความคิดมากคิดเยอะไปเองอะค่ะเป็นความมโนคิดแล้วคือได้แต่คิดเนี่ยคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคิดว่าเขาเป็นอย่างนี้เปล่าเปิดปากคุยกันเลยค่ะ เพราะคนนี้ The uh The Emperor เนี่ยเมื่อคู่รักคุณอยู่ในตำแหน่งเนี้ย ความรักของพวก The Emperor เนี่ย รักจริงนะ มั่นคง แต่ไม่ค่อยแสดงออก มีปัญหาตรงนี้แหละ อาจจะแข็งกระด้าง แล้วมาเปิดซ้ำเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากความคิดมากคุณอาจจะรอคำตอบมานาน อยากได้ยินคำบางคำอยากได้ยินการตัดสินใจบางอย่างจากเขาแต่เขาก็แสดงออกมาช้าเหลือเกิน หกไม้เท้าเหมือนคุณรอคำตอบอะไรจากคนคนหนึ่งนะคะถ้าใครเป็นความรักแดนไกลเนี่ยก็เหมือนรอข่าวอยู่แล้วมันมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นไม่มาดั่งที่เราประสงค์อย่างที่เราคิดเอาไว้ การเลิกลาไม่เห็นนะคะเห็นแต่ความงี่เง่าความกระเงากระงอดมโนเอกมโนโทจินตนาการ ใช้มองตาแล้วไม่พูดบางเรื่องถึงจะเป็นคู่กันก็ต้องพูดนะคะต้องบอกไม่ใช่ไปคิดเอาเอง ส่วนคนโสด ตอนนี้เรื่องความรักอาจจะยังไม่คลิกไม่ใช่ไม่ลงตัวถามว่ามีเข้ามาไหมถ้ามี The Emperor เข้ามาอย่างเงี้ยมีส่วนใหญ่จะเป็นรักแดนไกลรักต่างวัย เวลามันไม่ลงตัวกัน ทำให้การได้เจอได้พูดคุย มันอาจจะทำให้ดูห่างเหิน อาจจะไม่ค่อยหวานแหววไม่ค่อยโรแมนติก ก็ไปเสริมไปเติมกันได้นะคะอย่าถึงขั้นไม่เอาแล้วถอดใจแล้วพอกันที เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขายังรู้สึกดีอยู่เลยเหมือนเดิมค่ะเก้าเหรียญไอ้เก้าดาบมาเจอไพ่ราชินีพระจันทร์ พวกนี้จินตนาการเขาเยอะคิดมากเขาฟุ้ง เราก็อย่าไปฟุ้งตามไพ่นะคะเมื่อไพ่เตือนว่าอย่าฟุ้งก็อย่าไป อยู่กับปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริงอะค่ะบางอย่างก็อย่าไปมโน พูดคุยกันดีกว่า เรื่องราวมันจะได้ไม่บานปลาย เพราะเดือนนี้ยังไงไม่เลิกแต่ถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆกรกฎาก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวมารอดูกรกฎาอีกทีนะคะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไหม ทำบุญอะไรดีทั้ง The Death ทั้งเก้าดาบแปดถ้วยต่างหาก ชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ะ ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพ อนุเคราะห์โรงพยาบาลหรือวัดพระบาทน้ำพุที่มีทั้งเด็กมีทั้งคนป่วย เงินหลายๆส่วนของที่นี่ก็ไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็มีแต่ก็ผ่านไปแล้วล่ะแล้วก็ไป support ไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของผู้คนก็ถือว่า ครบวงจรนะถ้าไปตรงนี้ เอาตามสะดวกคุณเลยค่ะ ไปทำด้วยจิตที่ศรัทธา เอาบุญมาเสริมนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนแก่ใครนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอน้ำใจจากท่านค่ะคนละหนึ่งแชร์ ของคุณ ช่วยให้ช่อง อยู่ได้ ช่วยให้หมอนินมีกำลังใจในการผลิตผลงาน ช่วยๆกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ